ออกได้นี่จริงคำว่าปลดออกเนี่ย ไปรับของเนี่ยมันได้ทิป
โอ๊ย
ได้โบนัส
ครับ
แต่อยู่ได้ยาก
สาขอหมอล่วงหน้าพะนะ
รอบเมนเนี่ย
อิหยัง
ไม่ค่อยได้
อ๋อ
สิมากินแล้วนอนอยู่
เรา
แสดงว่า
จั่งซี้เฮ็ดจั่งใดดีนี่
เราก็บอกจะว่าเรามามาทางนี้
อืม
ไม่ให้ออกนอก
มันก็สิเป็นง่อยตายนั่นแหล้วบัดนี้
ออกนอกมันได้ทิป
เบิ่ง เบิ่งโลด
แต่จริงๆก็จริงนะเวลาไปเจอใครต่อใครนี่ผมคิดว่าเราเราถ้าเราไม่ปลอดภัยเนี่ยเราก็
กูท่ามึงอีหลี
บ่ต้องถามกู
ต้อง
มึงสิ
ตอบหลายเที่ยแล้ว
มึงสิกิน
ถ้าเรามีบัตรนะ
มึงสิกินแล้วให้มันท้องไข่จั่งซี้
มาแล้ว เจ้าของ
เอ
หรือมึงสิ
บ้านที่เขาจะบริจาคเขา
อ
กินแล้วมันขี้ออก
ใจ เขาก็สบายใจ
เออ
ครับ
มันเป็นเรื่องต้องทำอ่ะ
เบิ่งพู้นมัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ฟังรายการอยู่นะต่อไปนี้หลังจากที่มันมีคนไปรับ
บ่เฮ็ดหยังตื่นขึ้นแล้วกินกินแล้วก็นอนยังก็ว่าเจ้าของอ้วน
มึงเห็นรางวัลที่หนึ่งบ่มึงอย่าพูดมากกูเอาอัด
ของบริจาคนะครับค่อนข้างจะเริ่มสบายใจได้นะ
ไป
ปากมึง
เพราะว่าสวนแก้วเอา
ตรวจหมด
เอ้ย
จริงเอาจังนะ
อยากได้
ต้องคัดคนที่ฉีดแล้วตรวจแล้ว
ให้มึงถูกโลด
อืม
ไม่มีแล้วไป
ย้านแต่มึงบ่ถูกนั่นล่ะ
ให้ญาติโยมเขาสบายใจ
ครับส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็หลวงพ่อแก้ปัญหาแล้วใช่ไหม
แก้ปัญหาฟื้นแล้ว
เพราะว่าจริงๆคนมาวัดมาเรียกว่ามา
มันกินแล้วมันก็นอน
แล้วว่าคนคนฆ่าตัวตายมาที่วัดเนี่ย
ช่วง ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าสวยอยู่เด้อ
อาตมาช่วยได้เป็นสิบนะ บางคนนี่กิน
ล่ะ